อืม
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสู้ๆทุกคน กลับมาพอกันคือเก่ากับส่งบ่าวแมนแล้วกะ ยังนี่โซ
เรียน ทุเรียน
มังมีใหญ่เหรอ
ทุเรียน ครั้งที่สอง จะได้มาผ่ากินทุเรียนอีกพี่น้องเลย
สบายดีป่ะลูกสบายดีป่าลุง
อยู่ทงไห้ทงหน้าเอา
สบายดีป่ะลุง
อืม เคยกินอยู่บ่
เห็นไหม กับเด็กๆ
บ่บ่เคยกิน
บ่เคยจะเถื่อบ่
บ่เคยจักเถื่อสิลองกินเบิ่งู
ลองมึงด
ครั้งแรก
เจ้าว่า
ลองได้ผ่ายังก็เป็นสะ
ผ่ากันยังบ่เป็นลองมึงเลย
เห็นเรื่องเรื่อง
พาเครื่อง
ผ่าตามตามันบ่
บ่เห็นเขาเจ้าผ่า
คงบ่เคยกินกับบ่จังได้ผ่า
เขาเจ้าแงะแงะออกให้นี่
อืม
บ่ต้องบ่บ่เห็นนั่นหรอกผ่าตามมันล็อกมันนี่แหละ
พอบ่เคย
<laughs> บ่เคย
<laughs> อยากกินหักผ่าก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย
จักบัวหนึ่งสอง
สามบัว
สามสี่ สี่บัวพี่น้องเอ้ย
สีบัวหาบัว
นี่ ทุเรียนใหญ่
ปลาโต
เบิ่งเขาเห็นเขาเจ้าเห็ดนะปาดนี่ออกก่อน
เออปลาลูกแต่แม่ก็ยังบ่เคยกิน ครั้งที่สองแล้วนี่ ง่ายไปตัวทีบเลยแหละ
หนึ่ง บ้าบ่มันต้องมีศูนย์แหละ
มีเขาเขา
ข้าวอะไรอันนี้กินดิ
เบิ่งล่องมันก่อนพี่น้องเอ้ย
เงียบเข้มปะ
เบิ่งคนผ่าเบิ่งทุเรียนสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้
โอ้
ผ่าเป็นกับบ่จักห่านเป็นอหลี จ่วยจ่วย
ระดับนี้ ผ่าพระโลด
ติ
เด็กๆขากินนะพี่น้องเอ้ย
ไผก็จักลองบ่
ไปก็บ่เคยกิน
แท้จริงแท้กี้ว่าบากอันน่ะมักมีใหญ่ว่าซั่น ไผหำ
เดี๋ยว เขาจะมาเอาเงินไปอ่ะ จะมาอีก
ก็สิหลายแท้ แต่ยันป่นแท้
ไปลงโป๊ะ
บ่
เอาไปเพชรจะเข้าไป
ตามคณะเขาเจ้าสิลงผู้ หาลุง
จ้างก็บ่เห็น
โอเรียน
โอ้หมอนิวได้กินทุเรียน
เออ ว้าโทร้านแถวจันบุญ หลัง
<laughs> ลังเหลือแม่แม่
ไม่แพทย์สิบวชบ่
อืม
ไปหาลุงเห็ด แม่แล้วนอนอยู่เฮือนถือว่า
ผ่าแล้วพี่น้องเอ้ยตาออกบ่ได้บาดนี้บ่ได้กินดอกสู้
ถ้ากันเมื่อแล้วบ่
แน่เห็นอะไรวะ
เหนื่อยแล้วละกินคนเดียว
ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเผื่อผ่าแล้วนี่ฮะ ใจเย็นๆอย่ากินของแสบนั่นสู้ กินของแสบมันต้องใจเย็นๆ น่ะ โอ้ยอยากเละว่ะ
อากระโตกบ่แม่น
โอ้ยเละเลยพี่น้องเอ้ย อยากเละซ้ำโอ้ย ผ้าถือกันนี้น้อยหนึ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บบ่ อะ
โอ้หวานเว้ย
อันนั้นมันก็ว่าพี่ต้องพี่เพี่
ก็ผ่านะ
ไม่หันบอก
จังเละเห็ด
เพื่อเขาเห็นทั้งหลังมันแม่ก็บ่เคยเห็น
มาเสียแหงนี่ น่าเห็นคือเขาเจ้าผ่าในติ๊กต็อกผ่าเข่งเลย
สวัสดีพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อสิพาหมูทุเรียนมาให้กิน
นี่ จบ
อายุดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องโอ้ยบ่แม่นผ่ากับเหียสะเหียซ่ายพี่น้อง
แน่ อ้าวเหียใส่กระตุก
<laughs> กุ้มไงเอาพี่น้องเอ้ย
จะพาผู้เป็นเนาะ
ป้าน่ะอยากว่ะ
สุดแต่อยากอยากเละเนี่ย
สุดแต่อยากหักผ่าบ่เป็นนะสัน
ดึบ
อืม
บ้า
ก็จะแม่เห็นเขาจะป่าได้ห้องอันนี้ไม่รู้
เอ้ยป่ามันก็สิอ๋อเขาต้องเอาเอาเป็นวีเอามาก่อน
บ่ ไอ้ผ้าผ้าแล้วจึงกินพร้อมกัน
อยากเละแล้วพี่น้องเอ้ยมันน่ะนะ ไม่อยากซุปโพด ว่า
น้ำมันนิดนึง
อืม นี่โลนี่ป่านี่ไม่โลนี่บ่เห็นบอก
แยกบัวก่อน
เอาไปตีกันเอาน้ำ ปักเอาเจ็บเอาเจ็บ
อ่าทุเรียนให้เด็กๆ นี่
เอ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
กินไม่
เริ่มสิเป็นแล้วบ่
เริ่มสิบได้กินแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเริ่มสิเป็น
เบิ้งเห็นเขาเห็น พอเราบ่มากินได้เนาะ
เราเราบ่กินได้
เอาเหม็นเราอ่ะ ชิมดูนิว
กินไม่ใช่มันหอม
มันหวัง
โอ้จะไม่ลีลา
โอ้ ของแท้เนาะ
แซ่บ
แซ่บอยู่นิว
แซ่บอกน้องนิ้ว
แซ่บ
สิกินเบิดจักบัวอยู่อะโตนะ นะ นี่ก็บ่เข้า
มันจะเข้าสำนีแล้ว
อ่าผมเป็นละติมิพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไปไปแห่หอนในมัน
ฮะ ฮ่าฮ่า
ไม่แห่หอนในมันไปตีมีดโอ้ย ลองซิมันก่อน
นั่นเลย
หอมเนาะ
อืมซิมุ
หอมมันหวาน
เอาละ
ใช่บ้าง
เอิงผ่าเบิดหรือบ่แม่
พาไปหมดแล้ว
ต้นไหนหน่อย
เห็ดก็เห็ดขูดจวดจวด
วันก็จะต้มล้าน
ขูด
บ่ได้มันจะลงละ
ลงภาษายังเกาะ
เลย
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ว้า
โอ้
เอองามอะไรตัวนี้
อ่ามันจะติดกับ
เออก็เอาบ่
โอ้แซ่บเว้ย
ไม่ได้หาบ่าปลามันบ่
เอ้ย
นี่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 
แม่
ช้างอันนี้เอ้ยอีแม่นี่เสร็จแล้วแหละ
นี่ จับ
โคหรือเปล่า พอแห้งพี่น้องเอ้ยเคยไปกินนี่เละเบิด
ไม่วันเลย
จัว สองบัวสุดท้าย บัวนี่มันต่อกันอยู่ว่ะคือคือ
มีได้ในมือนะ
ต่อกันจังบ่เจ้า
อ่าถูกกาบ กาบนี่เลยแท้อยู่สองโล
นี่
มากินกินกับเขาวก่อน
มันจะเข้ามาแล้วแหละ
ให้เจ้าบอกกินบ่ โอ้เก่งหัว
ความชอบส่วนบุคคล กินกันยาก นี่
ยากกับกุมแหล้วเดี๋ยวหมาก
นี่
มันใส่
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
บัวสุดท้ายบ้านนี้พี่น้องเอ้ย
ใช่ ให้สรุปข่าวสี
แทนแทน โอ้ยมีบ่มีหรอกเนาะนี่
นี่
เบิดแล้ว
แม่ว่าไม่มีก็ไม่มีสิ
นี่ ปาตุ
อืมเยอะขึ้นก่อนพี่น้อง
บดท้องมือพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บอี
มันอยากหวานแห้งอะไรได้คือจังหวะ เบิ้ง
กินกับข้าวพี่น้อง
เบิ้งเสียวหายนี่ จับเบาๆเด้อสูมันมันอยากเละ
บริ
เอานี้
เอาแล้วปรุง
ชิมดู
ชิมดูอม ดม
เดี๋ยวหาตัวมันแข็งๆหน่อย
อืม
เอานี่หมอนี่เอานี่ที่เอาตัวนี้เอา
อร่อยอร่อย
ซีเบิ่งหวานนี่พี่น้องเอ้ย
มันกับข้าวพี่น้อง
อืม หวานแห้งอะไรตัวนี้
นายมันเมียนด้วยชูแมงก้า
โอ้โต อืม เป็นไดรวมท้อง ว้าว
อร่อยไหม
วางแล้ว
อืมไงมันเหี่ยวของเราผมจะออก
มันอยากเละเลยพี่น้องเอ้ย อืม
เด็กแรกกินได้นะเพิ่นถามให้กินนะ มาถึงเล็กตัวห้วยเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อผักซื้อผักให้ว่าแม่กิน <laughs> เจ้าแม่ ทุเรียนกันแล้ว แม่มักคือกันพี่น้อง มันก็เขา เขาเอ้ยเขาอันบ่ได้มาเด้อน้ำบ่ได้แล้วผมมาเอา
เมื่อยังบ่เอามา
เจ้าเมื่อเจ้าเมื่อมาซะ
อืม
บ่ถือน้ำแน่
เอาไปก็ทุกตาม่วงเลย
อย่าเลยที่
ยาละ
ไอ้ยัง
กินไปกินมาอยากไม่เหม็น
<laughs>
อะ
นี่แม่นะ
กินมาเบิ่งบัวซ้ำ
เป็นยังไงบ้าง
กินไปกินมาอยากเหม็น
อืมดูนะฮะ
อืม
อืม
บวกตากิโล
กินลงไป
อือหือ
สิบเอ็ด แล้ว
อืม อร่อยอร่อย
นี่โง่ยาเสียดูเงินอยู่
อืม
อืม อ่ะ
ที่พูดนะพี่อารมณ์
อืมจี้มือพี่น้องเรียกเหรอ
โอ้ จะได้ก็ขอบคุณ ที่ทางพังไทยด้วยพี่น้องเลยที่ผากมาทุเรียนมาให้บ่าวแม่นแล้วก็เด็กๆได้กิน
กับแม่พ่อ
ใจเพิ่นเนี่ย
ใจเด้
แม่กินกับข้าวพี่น้อง
อ พามาทุเรียนมาให้กิน
แซ่บอยู่บ่นิ้ว
แซ่บ
ตักกินโลด เอานั่นไปปลูกเด้ออีกสิบปีข้างหน้าจะกินอยู่ดอกคันปลูกเป็น โย่เห็นมาท่าเสือกูนะ อืมตากิโลด
เอา เอามันนะ
เดี๋ยวคนหวาน
อืม
หวานอิ่มแล้วบ้าน
ไม่ลง
เอาไหมนะพี่อ่ะไม่พอ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่กับข้าวพี่น้อง นะ เด็กๆยาวไว้ยังแต่มาแบ่งกับแม่พี่น้อง มันขายของโปรด
เอาหน่อย มองทำแม่จัดการ อะไรเกิดขึ้นได้ปะ เหลือแต่ในป่านนี้พี่น้องเอ้ย มานี่เขาจบคลิปตัวนี้แล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สวัสดีพี่น้อง มาเรียนติดมือลูกเสิร์ฟอยู่พี่น้อง